ดีนะคะ มาพบกับช่องพ่อใหญ่สีดอ คำแสนนะคะ มาพบกับแม่ควาญเหมือนเดิมเช่นเคยนะคะ วันนี้ผลไม้ก็ไม่หมดนะคะ ตอนนี้ก็ 2 ทุ่มแล้ว แม่ควาญก็ไม่ได้ฝืนไลฟ์ต่อนะคะ คุณแม่ขา ก็จะเทผลไม้กับตาทานนะคะ เพราะว่าแม่ควาญไลฟ์ตั้งแต่ 9 โมงนะคะ คุณแม่ขา ยัน 2 ทุ่มผลไม้ก็ไม่หมดนะคะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยสู้กันใหม่นะคะ วันนี้ก็จะเทผลไม้ให้กับคุณตาทานนะคะ เนื่องจากผลไม้ที่แม่ควาญไลฟ์จะไลฟ์วันต่อวันนะคะ ไม่หมดก็จะเทให้กับคุณตาเลยนะคะ เดี๋ยวให้คุณพ่อจัดป้อนเลยค่ะ นี่นะคะ เดี๋ยวจัดเทให้กับคุณตาเลยนะคะ คุณตาจะได้ทานผลไม้ก่อนนอนนะ เดี๋ยวเทไปเลยนะคะ หมดโต๊ะนี้เลยนะ เนื่องจากไม่นะคะ ก็ไม่ พรุ่งนี้เราสู้ใหม่ เพราะเราเป็นเล็กๆ เทให้คุณตาทานเลยนะ จะได้ก่อนนอนนะ ได้อิ่มก่อนนอนนะคะ จะได้ทานผลไม้หวานก่อนเข้าวันนี้เนาะ คุณตาก่อนโดยแม่ควาญค่ะ เป็นผู้เหมาผลไม้ค่ะ วันนี้เหมาไปเลยนะคะ คุณแม่ขา เหมาไปเลย เหมาคนเดียวนะคะ เนื่องจากว่าก็ไลฟ์เงียบมากเลยนะคะ ไลฟ์ตั้งแต่ 9 โมงเนาะ คุณแม่ก็นึกเอานะคะ ตั้งแต่ 9 โมงยัน 2 ทุ่มนะคะ คุณแม่คะ และช่องแม่ควาญเป็นช่องเล็กนะคะ คุณแม่คะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากช่องเล็กๆ อีกสักช่องนะคะ ถ้าคุณแม่มาเห็นคลิปนี้นะคะ ก็ฝากคุณแม่นะคะ แวะเข้ามาป้อนผลไม้คุณตาในวันพรุ่งนี้ด้วยนะ ฝากคุณแม่มาหน่อยนะคะ แม่ควาญจะไลฟ์ถึงแค่ บางวันก็ 4 ทุ่ม บางวัน 2 ทุ่มนะคะ บางทีก็ไม่ถึงนั้นนะคะ ก็ก่อนเนาะ เนื่องจากว่าถ้าดูสถานการณ์แล้วเงียบก็ไม่สู้นะคะ เพราะว่าคุณตาเป็นช้างชรานะคะ ถึงเวลาก็ต้องผ่อนนะคะ ไว้ไลฟ์นานก็ไม่ได้นะคะ เพราะว่าแก่แล้วนะคะ คุณแม่คะ คุณตาก็แก่แล้ว อันนี้ก็จะเป็นคลิปวิดีโอสั้นๆ นะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะ แม่ควาญก็ขอจบคลิปไว้เพียงแต่เท่านี้นะคะ แล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ